ทีมชาติไทยทุบอินโดนีเซีย 3-1 เซต เก็บชัยชนะ ซี วี.ลีก 2024 6 นัดผงาดคว้าแชมป์ 2 สนาม ชาวอินโดนีเซียบอกทำไมเราถึงไม่เคยชนะไทยได้ ทั้งที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าอาเซียน ชาวเวียดนามถามทำไมทีมชาติไทยถึงเก่งมาก แต่อันดับต่ำกว่าอินโดนีเซียและเวียดนามเขมรโม้ทีมวอลเลย์บอลไทยชุดนี้เคยแพ้ให้กับกัมพูชามาก่อนถ้ากัมพูชาลงแข่งขันคงเอาชนะไทยได้เป็นแชมป์แน่ แต่โดนบล็อกเพราะกลัวกัมพูชาจะชนะ คลิปนี้พามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกับเขมรมาแจมด้วย หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลชายอินโดนีเซียแพ้ให้กับทีมชาติไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ซี วี.ลีก 2024 ครั้งที่ 4 สนาม 2 สำหรับผลการแข่งขันในเกมนี้ในเซตแรกทั้ง 2 ทีมเล่นกันได้อย่างสูสีแลกกันอย่างมัน ในต้นเซตเป็นทีมชาติอินโดนีเซียที่ออกนำไทยไปก่อน ไทยเราแก้เกมแล้วก็กลับมาทำได้ดีทั้งลูกเสิร์ฟและลูกแก้ไขให้เป็นคะแนนได้ การเซฟบล็อกของไทยนั้นทำให้อินโดนีเซียค่อนข้างที่จะกังวลนะครับ ไม่กล้าที่จะตบแรงทำให้ทีมชาติไทยมาพลิกแซงในช่วงกลางเซตที่ 13-11 ทีมชาติไทยของเรายังรักษาคะแนนเอาไว้ได้ทำให้เริ่มนำห่างไปถึง 5 แต้ม ในช่วงปลายเซตทีมชาติอินโดนีเซียพยายามเซฟบล็อกไทยถึง 3 คน เพื่อที่จะป้องกันลูกตบ 3 เมตรหลังของไทยอย่างนภาเดชนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังต้านไม่อยู่ทำให้ทีมชาติไทยสามารถปิดเซตนี้ไปได้ที่ 25-20 เข้าสู่เซตที่ 2 คะแนนแรกก็ยังเป็นของไทย จากนั้นทั้งคู่ก็แลกกันมันผลัดกันนำเล่นกันไปเล่นกันมาสีหน้าของผู้เล่นอินโดนีเซียค่อนข้างกดดันพลาดกันเองบ่อยทำให้ไทยเริ่มทำคะแนนทิ้งห่างถึง 4 คะแนนนะครับจนทีมชาติอินโดนีเซียต้องขอเวลานอก แล้วพวกเขาก็กลับมาทำคะแนนได้ แต่ว่าทำคะแนนได้ไม่นานเกมก็ยังเป็นของไทยที่ทำได้ดีกว่าในช่วงปลายเซตอินโดนีเซียพยายามเล่นเพื่อไล่จี้ไทย แต่ว่าพวกเขาก็ยังมีความผิดพลาด แล้วก็มีความสับสนกันเองนะครับ แต่ก็ยังคงอาศัยเสียงเชียร์กดดันทีมชาติไทย และปิดเกมรุกของไทยได้ทำให้ไทยเสียถึง 3 แต้มติด อินโดนีเซียได้มาเสมอที่ 20-20 และหนีไทยไปที่ 23-20 นะครับ ขึ้นเซตพอยต์ก่อน แต่ว่าเป็นเกมที่โกงความตายในช่วงท้ายเซต หลังจากที่โค้ชปาร์คเปลี่ยนอมรเทพลงมานะครับ ใช้ลูกตบพยัคฆ์ขุนเขาจากอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตบทะลุกำแพงนครวัดทำคะแนน 3 แต้มรวด โคตรสะใจลุ้นกันใจหายใจคว่ำนะครับ ไทยพลิกชนะกลับมาปิดเซตเอาชนะอินโดนีเซียไปอย่างสุดมันที่ 26-24 อมรเทพนี่อยู่โรงเรียนเดียวกันกับแอดมินนะครับ เป็นคนอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เป็นรุ่นน้องของโรงเรียน สมัยก่อนเล่นกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ ไปแข่งบอลด้วยกัน แต่ว่าอมรเทพนั้นเขาเด่นไปทางด้านวอลเลย์บอลนะครับ โฆษณานิดหน่อย เข้าสู่เซตที่ 3 นะครับ เซตนี้เจ้าภาพอินโดนีเซียพลาดไม่ได้ ในต้นเซตทางฝั่งอินโดนีเซียตบเสียเองบ่อยทำให้เกมเป็นของทีมชาติไทย ในช่วงกลางเซตรูปเกมของอินโดนีเซียเริ่มดีขึ้นตามตีเสมอไทยมาที่ 11-11 และแซงนำไทยได้ หลังจากนั้นเกมของไทยก็เหมือนจะช็อตไปดื้อๆจนโค้ชปาร์คต้องขอเวลานอกแก้เกม แต่ว่าพอเล่นไปสักพักจนถึงปลายเซตเกมของไทยเราก็ยังไม่ดีขึ้นครับอินโดนีเซียทิ้งห่างไทยถึง 4 แต้มจนโค้ชปาร์คต้องขอเวลานอกแก้เกมอีกครั้ง บอกผู้เล่นว่าให้กล้าๆเล่นหน่อย ไม่ต้องกลัวพลาด ทางฝั่งของอินโดนีเซียเขากดดันเรา เวลาที่ผู้เล่นของเราเสิร์ฟพวกเขาจะส่งเสียงโห่กดดันนะครับทำให้สุดท้ายแล้วกลายเป็นอินโดนีเซียที่ขึ้น set point ก่อน และสามารถปิดเซตไปที่ 25-22 กลับมาในเซตที่ 4 ในช่วงต้นเซตเราออกนำไปก่อน แต่ว่าอินโดนีเซียกลับมาทำได้ดีกว่าทำ 5 แต้มรวด ไล่มาเสมอไทยที่ 7-7 สถานการณ์เริ่มตกเป็นของอินโดนีเซียนะครับ พวกเขาเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น เริ่มทำคะแนนหนีไทย จนไทยต้องส่งอมรเทพลงมาอีกครั้ง และถึงช่วงกลางเซตอินโดนีเซียก็ยังนำไทยอยู่ 2 คะแนน จนเข้าสู่ปลายเซตอมรเทพตี 2 แต้มติดไล่มาเสมอที่ 18-18 จากนั้นพลิกแซงนำได้ สถานการณ์กลับมาแลกกันอย่างดุเดือดครับ แต้มต่อแต้มและกลายเป็นทีมชาติไทยของเราที่สามารถขึ้น set point ก่อน แต่จบไม่ได้อินโดนีเซียกลับมาเสมอที่ 24-24 จากนั้นเป็นอินโดนีเซียที่กลับมาได้ set point แต่ว่าเรายังไม่ยอมแพ้กลับมา deuce ต่อ กลับมาขึ้น set point ได้อีกครั้ง แล้วก็กลายเป็นทีมชาติไทยที่สามารถปิดเซตนี้ไปได้ที่ 28-26 ในเกมนี้ต้องชื่นชมทีมงานสตาฟโค้ชและผู้เล่นที่สามารถช่วยกันวางแผนช่วยกันเล่นภายใต้ความกดดันจากเสียงเชียร์เจ้าภาพ จนสามารถคว้าแชมป์สนามที่ 2 ไปได้แบบสวยงามนะครับสรุปตารางคะแนนนะครับทีมชาติไทยชนะ 3 นัดรวดมี 9 แต้มเต็ม ตามด้วยอินโดนีเซียจบอันดับ 2 ชนะ 2 แพ้ 1 มี 5 คะแนน อันดับ 3 เป็นฟิลิปปินส์ชนะ 1 แพ้ 2 มีอยู่ 2 คะแนน และอันดับสุดท้ายเป็นทีมชาติเวียดนาม แพ้ 3 นัดรวด มี 2 คะแนน คือแพ้ให้กับอินโดนีเซีย 2-3 และแพ้ให้กับฟิลิปปินส์ 2-3 เช่นเดียวกันนะครับสรุปผลรางวัลรายบุคคลสำหรับการแข่งขัน CV ลีกสนาม 2 ประจำปี 2024 นะครับ ในตำแหน่งหัวเสาเป็นบัตดินผู้เล่นจากฟิลิปปินส์แล้วก็ฟาฮานจากอินโดนีเซียนะครับตำแหน่ง MB ตีบอลเร็วเป็นของผู้เล่นของเวียดนาม ดุยทูเยนแล้วก็กฤษดานะครับ OPP B หลังก็เป็นของนภาเดชส่วนเซตเตอร์เป็นของอินโดนีเซียนะครับไดโออ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับลิเบโรเป็นของธนพัฒน์แล้วก็ MVP ในสนามนี้ก็เป็นของนภาเดชนะครับภายหลังจบเกมแอดได้ไปรวบรวมความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย แล้วก็มีชาวเวียดนามกับชาวกัมพูชาหลอยมาอยู่นะครับ ซึ่งความคิดเห็นจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ชาวอินโดนีเซียคนแรกนะครับบอกว่าดูวอลเลย์บอลแล้วทำให้ไม่มีอารมณ์ ดูฟุตบอลดีกว่า ทีมวอลเลย์บอลอินโดนีเซียตกอยู่ในความสับสนอลหม่านเพราะไม่มีผู้เล่นอย่างลีวานโดนีและหัวหน้าหมู่บ้าน ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเขาบอกว่าการเสียลีวานทำให้ทีมอินโดนีเซียสูญเสียรูปแบบการรุกไป ส่วนความคิดเห็นคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าทำไมเราถึงไม่เคยชนะไทยได้ทั้งที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าอาเซียน ซึ่งจากคอมเมนต์นี้คนต่อมาเขาก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าเจ้าอาเซียนถูกไทยยึดครองแล้ว ส่วนคนต่อมาเขาบอกว่ามันยากที่จะเอาชนะประเทศไทยได้ ความคิดเห็นคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าฟาฮานฮาริมมักจะถูกใช้งานอยู่เสมอ แม้ว่าเขาจะกระโดดไม่เก่ง และล้มเหลวบ่อยครั้งก็ตาม แม้ว่าเขาจะไม่มีพลัง แต่โค้ชก็ยังคงใช้งานเขาอยู่ ซึ่งมันทำให้รู้สึกสงสัย คนต่อมาบอกว่าทีมชาติยังไม่ดีพอที่จะชนะ แต่ขอขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ประเทศไทยเล่นได้อย่างยากลำบาก คอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าผู้เล่นไทยถึงแม้จะตัวเล็ก แต่ก็ฟาดได้หนักมาก ความคิดเห็นคนต่อมา อย่าไปกังวลกับรายการ CV League เราจะต้องเจอกับทีมชาติไทยอีกครั้งในซีเกมปีหน้า ต่อมาครับ คุณกำลังทำอะไรอยู่ เหรียญทอง2สมัยของอินโดนีเซียถูกไทยขโมยไป ฉันเสียใจมาก จากเม้นนี้คนต่อมาเขาก็เลยเข้ามาตอบกลับว่า พวกเขาเคยได้เหรียญทองมาก่อน ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาจะต้องแก้แค้น ส่วนอีกคนเขามาเสริมเม้นนี้ว่า พวกเขาไม่ได้ขโมยไป คอมเมนต์ถัดมาครับเป็นของชาวเวียดนามเขาได้เข้ามาตั้งคำถามว่า ฉันถามได้ไหมว่าทำไมทีมชาติไทยถึงเก่งมาก แต่อันดับต่ำกว่าอินโดนีเซียและเวียดนาม จากเม้นนี้ครับก็มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับว่า ความสำเร็จไม่ได้มาโดยปราศจากความพยายาม การฝึกฝน ความอดทน วินัย และความเป็นนักกีฬา เมื่อนั้นชัยชนะจะมาถึงการพ่ายแพ้ไม่ได้รับประกันว่าคุณไม่เก่ง แต่ชัยชนะเป็นของคนที่เก่งกว่าคุณ จากนั้นครับชาวฟิลิปปินส์ก็ได้เข้ามาตอบเสริมว่า CV League และ SEA Games ไม่ใช่เกมที่ FIVB รับรอง ซึ่งคุณสามารถทำคะแนนเพื่อจัดอันดับให้สูงขึ้นได้เมื่อคุณชนะ ซึ่งหมายความว่าไทยอาจมีอันดับต่ำกว่าในเกมระดับ FIVB รับรอง อย่างเช่น AVC FIVB World Championship และ FIVB World Cup เมื่อเทียบกับอินโดนีเซียและเวียดนาม และอีกคนเข้ามาเสริมต่อไปว่า อันดับอิงจากเกมในอดีตไม่ใช่เกมปัจจุบัน จากนั้นมีชาวไทยได้เข้ามาตอบเพิ่มเติมว่าเหมือนกับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามที่เอาชนะคาซัคสถานไปได้ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย แต่อันดับโลกของพวกเธอยังต่ำกว่าเข้าใจไหม ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียคนถัดมาครับเขาบอกว่าพวกเขาสมควรได้รับมันจะดีกว่าถ้าอินโดนีเซียได้ตัวลีวานซึ่งเขาเล่นได้ดีกว่ามาก ถัดมาบอกว่าชาวอินโดนีเซียโห่ไล่เยอะมาก แต่ประเทศไทยไม่รู้สึกอะไร ยินดีด้วยประเทศไทยคอมเมนต์ถัดมาครับเป็นคนเขมร ซึ่งเขาได้ขี้โม้ว่า ทีมวอลเลย์บอลไทยชุดนี้เคยแพ้ให้กับกัมพูชามาก่อน ถ้ากัมพูชาลงแข่งขันคงเอาชนะไทยได้ เป็นแชมป์แน่ แต่โดนบล็อกเพราะกลัวกัมพูชาชนะ ความคิดเห็นถัดมาครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขาบอกว่าไทยใช้ผู้เล่นชุดเดิมโค้ชชุดเดิมจากปีก่อนทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่อินโดนีเซียยังคงเปลี่ยนผู้เล่นและโค้ชทั้งชายและหญิง ผลคือมีการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง ต่อมาครับผมสนใจบทบาทเจ้าหน้าที่ที่นี่ผมไม่คิดว่าเขาจะเหมาะสมกับบทบาทของโค้ชเจ้าหน้าที่จะต้องคอยอัปเดตอยู่เสมอและเพิ่มกลยุทธ์เพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เรายังขาดอยู่ก็คือการให้กำลังใจผู้เล่นเมื่อทำผิดพลาดซึ่งต่างจากประเทศไทยที่ขยันและมีความมั่นคงมากความคิดเห็นต่อมาครับเขาบอกว่าเมื่อมีผู้เล่นครบทีมอินโดนีเซียถือว่าดีจริงๆแม้จะไม่กล้าเรียกผู้เล่นที่ดีที่สุดของประเทศก็ตามและคอมเมนต์สุดท้ายครับเขาบอกว่านอกจากนี้เราต้องการหนึ่งคนที่สามารถเป็นผู้นำในสนามได้ตำแหน่งอาวุโสสำหรับตำแหน่งนั้นยังคงสมควรมอบให้กับริวานและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียแล้วก็มีชาวเวียดนามกับชาวเขมรมาด้วยข้อมูลในการแปลหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของแอดมินด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ